ทำไมมึงทำแบบนี้วะทำไม
ปอนเปิดประตู ปอน
สมน้ำหน้า
นี่แฟนเพื่อนนะเว้ย ซิน โทรศัพท์ ฮัลโหลว่าไงคะแม่ อ๋อ อ้าว ชุนกำลังจะกลับมาแล้วเหรอคะ โอ้ยดีเลย งั้นเดี๋ยวชาจะเตรียมห้องไว้รอน้องนะคะ ค่ะ ค่ะแม่ ฝันดีนะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธออยู่ๆไฟก็ดับล่ะ ฉันลืมไฟฉายไว้ไหนนะ ใครอะ ใครอะ
ทำอะไรอ่ะ
นายเป็นใครอะ
นี่ผมเองอาชุนไง นี่พี่ชาทำอะไรอ่ะ
อ้าวชุน แกมาทำอะไรเวลานี้เนี่ย พี่ตกใจหมดเลยอะ
แล้วพี่ถือร่มมาตีทำไมเนี่ย
ก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นแกอะเข้ามาก่อนดิ
ไฟดับนี่พี่
เออเนี่ย พี่ยังหาไฟฉายไม่เจอเลยอะ อ้าว ไฟมาพอดีเลยอะแก
พอดีเลยนะ แล้วจะให้ชุนเอากระเป๋าไปไว้ไหน
เฮ้ยเอาไว้แถวนี้ก่อนเลย
อืม
อุ้ยนี่แกมาตอนพี่กำลังยุ่งๆพอดีเลยอะเนี่ย
ทำไมบ้านรกจังอ่ะ นี่ไม่เคยดูแลเลยเหรอ
จะบ้าเหรอ แกมาก็มาพูดบ่นบ่นพี่อยู่นั่นแหละ นั่งก่อน
เอ้ยเหนื่อยจังเลยเนี่ย เพิ่งกลับมา แล้วพรุ่งนี้พี่ชามีไปไหนปะเนี่ย
โอ้พรุ่งนี้มีนัดกับเพื่อนว่ะ ว่าจะไปออกกำลังกายกันอะ
อ๋อ ดีเลย ชุนขอตามไปด้วยได้ปะ อยู่บ้านก็เบื่อ
เฮ้ย พี่ว่า ไม่โอเคอะพวกพี่เสียงดังกันมาก
เฮ้ย เอาเถอะน่าชุนก็แค่อยากไปเดินเล่นเฉยๆอ่ะ อีกอย่างชุนโทรนัดเพื่อนไว้ เดี๋ยวให้มันไปรับที่นู่นเลย
อืม อ่างั้นก็ได้ แกเพิ่งกลับมาทั้งทีฉันจะได้พาแกไปเปิดตัวด้วย
อืม โอ้ยร้อนอ่ะพวกแกจะเล่นกันอีกนานปะเนี่ยเครื่องสำอางฉันไหลเยอะหมดแล้วนะ
เออ
แกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยเฟิร์น
ก็มันร้อนอ่ะ โอ้ยร้อนไปหมดแล้วเนี่ยชาเมื่อไหร่จะมา เนี่ยแกหยุดเล่นก่อนไหมชามาแล้วหยุดก่อน
แหมพวกแกเล่นกันไม่รอฉันเลยนะ
โอ้ยชาคนนี้ใครอ่ะ
อ๋อ ผมอาชุนครับ เป็นน้องชายพี่ชา
โอ้ย นี่อาชุนเองเหรอน้องชายแกที่ไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เล็กๆอะนะโอ้ยโตแล้วงานดีอ
เออ
เฮ้ยแกเบาๆหน่อย
ะ
ไอ้เฟิร์น
เออพี่ชา
เบาๆหน่อย
งั้นผมไม่กวนพวกพี่ละ ผมไปก่อนนะ ถ้ากลับแล้วก็โทรบอกด้วยละกัน
เออโอเค
เออชาแกยังทำงานที่เดิมอยู่ป่ะอะ
เฮ้ยที่เดิมเลยแก แต่ช่วงเนี้ยงานฉันไม่ค่อยยุ่งแล้วอ่ะ
ชาแล้ว เรื่องอื่นๆของแกเป็นไงบ้างอะ
เรื่องอื่นๆของแกหมายความว่าไงวะเฟิร์น
ก็เรื่องแบบ return อะไรแบบนี้อะ
ไอ้เฟิร์น แกพูดมาก
เออเออพวกแก ช่วงนี้รู้สึกแปลกๆกันไหมอะ
แต่ไงอะแก
แต่ไงวะแก
ช่วงนี้ฉันรู้สึกเหมือน มีคนมองเลยอะแต่หันไปไม่เจอใครเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกันเลยอะ
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
แต่ไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ฉันสวยขึ้นด้วยหรือเปล่านะ
โอ้ย
แต่เอาจริงๆนะเว้ยพวกแก ฉันรู้สึกเหมือนฉันเห็นซินว่ะ
เฮ้ยแกพูดอะไรอะ
เฮ้ยได้แกจะบ้าเหรอวะ ซินอะตายไปแล้วนะเว้ยอย่าหาเรื่องเครียดใส่หัวให้มากเลย แค่เรื่องงานทุกวันเนี้ย ก็เครียดมากพอแล้ว
จ้ามีสองสายตาแพรวพราวน่าหมั่นไส้อะไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
แกจะไปห้องน้ำเหรอ
ใช่ใช่แกไปไหม
อ๋อเปล่าอะถามเป็นมารยาทเฉยๆชาตีแบต
เสียเวลา
เออเออ
นั่นแกใช่ไหม แกกำลังทำอย่างที่ฉันเคยทำกับแกใช่ไหม ซิน ซิน ฉันไม่ได้ตั้งใจนะตอนนั้นน่ะ ซินฉันขอโทษซิน ซินไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยชา
โอ้ยตีก็ไม่ดีอ่ะ
โอ้ยฉันเหนื่อยแล้วเนี่ยแกไปตามเฟิร์นดิ นานแล้วเนี่ยป่านนี้ส้วมเต็มแล้วมั้ง
เออเออ เออเดี๋ยวฉันไปตามมันก่อนละกัน
ซาให้ต้าไปด้วยไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกต้าชาว่าชาไปเองได้อ่ะ
เอ้าพี่ชาพอดีเลยห้องน้ำไปทางไหนอะ
เอ้าไปทางนี้อ่ะไปด้วยกันดิ
ได้ตีแบตกัน
ไป
มา
เซ็งว่ะ
ซีนน่ะซีนมันกำลังกลับมาแก้แค้นเราอะชา
เฮ้ยแกใจเย็นๆก่อนฉันว่าออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะ
ตีดีดีดิ
เฮ้ยพวกแกมาช่วยกันหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฟิร์น
ดิ
เฟิร์นเป็นไรอะ นั่งก่อนแก
พวกแกจะเงียบกันอย่างนี้อีกนานไหม แกรู้ไหมว่าฉันไปเจออะไรมาบ้างอะ ที่ช่วงนี้พวกเรารู้สึกเหมือนมีคนคอยมองเราตลอดเวลา แกไม่คิดว่าเป็นผีซินเซียมั้งหรอ พวกเราทุกคนมีส่วนทำให้มันตายนะเว้ย มันอาจจะอยากกลับมาแก้แค้นเราก็ได้ไงแก อย่างที่ฉันโดนตอนนี้อะ แต่ความจริงฉันไม่ได้ตั้งใจขังมันนะเว้ยวันนั้นอะ ความจริงฉันไม่ได้ตั้งใจจะขังมันนานขนาดนั้นด้วยอะแก แต่ว่าวันนั้นน่ะ ฉันรีบออกไปหาแม่ ไม่รู้พวกแกจำได้ไหม ฉันเลยลืมมันไปอะแก
แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันออกมาได้ยังไงอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเว้ยแกฉันไม่ได้
ใจเย็นๆก่อน
เฮ้ยใจเย็น
ตั้งใจ
แก
ก่อนแก
อะ แกฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
เฟิร์นแกจะบ้าเหรอวะ ซินอะตายไปนานแล้วนะเว้ย แล้วที่เมื่อกี้ก็แค่เป็นป้าแม่บ้านที่เป็นคนมาล็อกประตูก็ได้
แต่ฉันล็อกทันทีที่ประตูปิดเลยนะเว้ยแก
ก็ป้าเขาไม่ยินแกไงแกคิดมากไปเอง
เออเออเออฉันก็ว่างั้นน่ะฉันว่าเราไปหาอะไรกินก่อน กินกันก่อนดีกว่าไหม
เออ ต้าแกมาพยุงเฟิร์นไว้ก่อน ฉันเก็บของก่อน
เฮ้ยได้ รีบๆตามมานะเว้ย ชุนเดี๋ยวเจอกันที่สระว่ายน้ำนะ
อ๋อเออเดี๋ยวชุนตามไป
ไม่มีอะไรหรอกเฟิร์น
แกฉันกลัวจริงๆเขาเว้ย
เฮ้ยใจเย็นก่อน เฮ้ยได้เป็นไงบ้างอะ เฮ้ยได้ได้แกโอเคปะวะ
ได้
แกซิน
ได้ ได้
เฮ้ย
แกโอเคไหมลุกก่อน
เออแกลุกก่อน
ชา เฟิร์น ซินมันมาตามแก้แค้นเราจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยได้
แกฉันบอก
เฮ้ย
แกก็บ้าตามเฟิร์นไปเหรอวะ
แล้ว
แกไม่รู้อะไรแกมาพูดดีกว่าวะแกอย่าลืมดิว่าแกเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ซินต้องตายนะเว้ย
เออต้าได้มีอาการไม่ดีเลยนะเว้ยอย่าเพิ่งชวนมันทะเลาะได้ปะ
ชา แต่แกต้องเชื่อพวกฉันนะเว้ย เฟิร์นอะเฟิร์นไปขังมันไว้ในห้องน้ำอะแล้ววันนี้เฟิร์นก็โดนมันขังอะตอนนั้นอะฉันแค่แกล้งผลักมันตกน้ำนิดเดียวเองอะวันนี้ต้องเป็นมันแน่ๆเลยอะที่ผลักฉันตกน้ำอะ
เฮ้ยใจเย็น
แก
ชาฉันไม่รู้นะว่าแกคิดยังไงกับเรื่องนี้อ่ะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะแกต้องระวังตัวนะรู้ไหมเพราะคนที่มันแค้นที่สุดอ่ะไม่ใช่ฉันหรือได้แต่เป็นแกนะชา
แกต้องเชื่อพวกฉันนะเว้ยชา
เออเออเออฉันว่าพวกแกกลับไปพักกันก่อนดีกว่านะ
ไปจากที่นี่กันเถอะเฟิร์น
แกที่นี่ไม่ปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาเป็นไรไหมอะ
เฮ้ยช้า
ไหวไหม ให้ชุนกลับบ้านเป็นเพื่อนไหม ชุนเลิกนัดกับเพื่อนก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรชุนเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ชายเอง
ไม่เป็นไรครับพี่ต้า แค่พี่ชาชุนดูแลเองได้
เฮ้ย ชุนชุนพี่ว่าชุนไปหาเพื่อนเถอะพี่กลับเองได้อ่ะ
พี่ชา พี่ชาแน่ใจนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
งั้นเดี๋ยวชุนจะรีบกลับแล้วกัน
ชาโอเคไหม
ไม่ค่อยโอเคว่ะต้า
ชาโอเคไหม
เฮ้ยต้า ชาวว่าต้ากลับบ้านไปเถอะชุนกำลังจะกลับมาแล้วอะ
ชา ต้าขอถามอะไรอย่างได้ไหม
เอาดิ
ระหว่างชากับชุนอะ เป็นแค่พี่น้องกันจริงเหรอ
เฮ้ยต้าทำไมถามแบบนี้วะ ชากับชุนอะเป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยนะเว้ย
ต้ารู้ แต่ต้าไม่ไว้ใจอะ สายตาที่ชุนมองชา ต้าเห็นแล้วรู้สึกแปลกๆต้าก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะ แต่ต้าเป็นห่วงชามากนะ
ถึงต้าจะมาทำดีกับชายังไงอะ ชาก็ไม่กลับไปรักต้าหรอกนะ ชาเหนื่อยอะ ต้ากลับไปเถอะ
ถึงต้าจะทำดีกับชายังไง ชาก็คงไม่ให้อภัยต้าสินะ แต่ถ้ามีอะไร ก็โทรหาต้าเลยนะ ต้าเป็นห่วงชาเสมอ
ทำไมมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่ตลอดเลยนะ
โอ้ย ดีนะเพื่อนมันมีเสื้อให้เปลี่ยน แย่เลย เอ้าพี่ชา ยังไม่นอนอีกเหรอ
เออมีเรื่องให้คิดว่ะ
ดึกแล้วนะ เออแล้ว มัวแต่คิดอะไรอ่ะ
ก็ต้ามันพูดอะไรไม่รู้อ่ะมันบอกว่าชุนอ่ะดูแปลกๆแล้วก็ให้พี่ระวังตัวอะไรก็ไม่รู้
ทำไมพี่ต้าถึงพูดอะไรแบบนั้นอ่ะ
เออดิไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ
ช่างเขาเถอะนะพี่ชา พี่ต้าก็อาจจะแค่พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละ อย่าไปสนใจเลย แล้วนี่เก็บเรื่องอะไรอย่างนี้มาคิดเนี่ยนะ
เออ
ใช่เรื่องไหมเนี่ยดื่มอะไรเย็นๆไหม
อะดิ
เดี๋ยวชวนไปเอามาให้
โอเค
จริงๆนี่มันก็ดึกแล้วอ่ะ พี่ชายอย่าไปคิดอะไรมากเลย
นั่นดิคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยแน่เลย แล้วแกไปหาเพื่อนมาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็แค่นัดเจอกันเฉยๆอ่ะเพราะว่าชุนก็ไม่ได้กลับ มานานมากเลย
โอ้ยเร็วๆหน่อยด
เอาหน้ารอนานไหมได้แล้ว
ชักช้า
<laughs> เออพี่ชา เอาจริงๆนะ ชุนขอถามอะไรพี่ชาอย่างหนึ่งได้ไหม
เอาดิ
ตอนเนี้ย พี่ชายังรักพี่ต้าอยู่ไหมอะ
ไม่อะ ระหว่างพี่กับพี่ตาเราจบกันไปตั้งนานแล้วเว้ย
แล้วพี่ชากับพี่ต้าจบกันได้ยังไงอ๋อ พี่พี่ชาเล่าให้ชุนฟังได้ไหม ชุนอยากรู้
คือตา มันแอบไปมีอะไรกับเพื่อนสนิทพี่เว้ย แต่ตอนนั้นอะ มันยังคบกับพี่อยู่เลยนะ แต่พี่ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรกับพวกมันเลยอะ
เพื่อนสนิทพี่งั้นเหรอ เพื่อนสนิทพี่คนนั้นอะ ใช่พี่คนที่ชื่อซินเซียปะ
ใช่ ซินมันเป็นเพื่อนสนิทพี่เองอะ แต่ตอนเนี้ย มันตายไปละ
พี่ซินเขาตายได้ไงอ๋อ พี่ชารู้ไหม
ไม่รู้ดิ มันคงรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเคยทำไว้มั้ง
แล้วหลังจากนั้นนะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก ระหว่างพี่ต้ากับพี่ซินอะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ก็ไม่ได้ติดต่อพวกมันอีกเลยเว้ย ไม่อยากรื้ออะไรมันขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
แล้วถ้าเกิดตอนเนี้ย ผมทำอะไรที่มันไม่น่าให้อภัยขึ้นมา พี่ชาจะอภัยผมได้ไหม
แกพูดเรื่องอะไรของแกวะ พี่ไม่เข้าใจเลยว่ะ
ตอนเนี้ย พี่ชาคงไม่เข้าใจอะไรหรอก แต่ผมคิดว่า แต่ตอนสุดท้ายอะ พี่ชาจะเข้าใจมันเองแหละ เธอจะมาคิดอะไรในตอนเนี้ย มันก็สายไปแล้วแหละ พี่ชา <laughs> เวลาแบบนี้ เอาจริงๆแล้วตัวเธอเองอะ ก็ใช่ว่าจะดีไปกว่าซินเซียนักหรอกนะ ทิชา คนที่สมควรตายอะ มันไม่ใช่ซินเซียหรอกนะ แต่มันเป็นเธอมากกว่า เว้ย แค่เนี้ย มันไม่สะสมกับสิ่งที่เธอทำลงไปหรอก เธอต้องจดจำอะไรให้มันมากกว่านี้ มืดยังมืดไปแล้วนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ชุนล่ะ ชุนหายไปไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันควรทำยังไง
กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
ทำไมโทรไม่ติดล่ะ เออ พ่อคะ แม่คะ ชามันเลวอะ ชาไม่ได้ตั้งใจอะ ชาแอบมีอะไรกับน้องตัวเอง นี่มันโทรศัพท์ชุนนี่ ชุน
Oh, hi. Look at you. <laughs> I miss you so much.
นายเป็นใครอ่ะ
What happened? มัมไม่ได้โทรบอกจูเหรอว่าไอจะมานะฮะ
นายเป็นใคร
อ๋อ พี่ชา I'm Chun. What happened?
นาย นายคือชุนเหรอ
Yes. Why why you do like this?
แล้วเมื่อคืนนี้ ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม นี่ซินกับน้องชายของซินเหรอ
กรุณาฝากข้อความหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ นายมันไม่ใช่ชุนนะ นายมันไม่ใช่ชุน นายมาทำแบบนี้กับฉันทำไม
ชา ชาฉันขอโทษ แกจะให้ฉันทำอะไรก็ได้อะ เดี๋ยวชา ชา
ฮัลโหล
ฮัลโหลต้า ชาโกรธมากเลยอะ เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นวะต้า เรื่องนี้ไม่ได้ผิดคนเดียวนะเว้ย ต้าก็มีส่วนนะ นี่คงเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ ชาได้รู้ความจริงของต้า ได้รู้ว่าต้าเป็นคนยังไง ต้ารับผิดชอบหน่อยดีวะ ต้า
เจ๊ผมกลับมาแล้ว เจ๊ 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 เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอ่ะ น่าเจ๊ขอโทษ
เจ๊มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้ทนความกดดันนี้ไม่ไหวแล้ว ทิชา ฉันขอโทษ
เจ๊ทิชาคือใคร เจ๊ เจ๊ โอ๊ย ผมจะแก้แค้นแทนเจ๊เอง พวกมันต้องได้รับทุกอย่างที่ทำกับเจ๊